เอาไปเลยกำเท่าไหร่สิบอืม ให้ไปดูปลาบนรถนั่นกันนะ
ขอไป ไม้ดีไม้ดีแบบพ่อไปขอให้ลูกชายพ่อเลย
กูบอกไอ้คนที่ตัวเหม็น
รวมเลยครับเจ๊สี่โลก็ได้ครับ
โลร้อยลงตัวเป๊ะ
เขียวฝาด จะฝาด เดินไปดูนู่นก่อนก็ได้แล้วค่อยมาซื้อ เอาขวดเล็กเนี่ย อืม อืม นี่ไงคนขายเสื้อขาว
มันไม่ใช่ตีละ ยึดทรัพย์ปปงยึดทรัพย์หมดแล้ว
อันนี้ด้วยค่ะสองอัน
สี่
นี่ได้ไหม รองเท้าน่ารักเลย
ลืมลูกหกสิบใช่ไหม เห็นไม่มาสองคน
อันนี้ถุงเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบค่ะ
เอาอันนึงแล้วกัน
ไม่มีครับวันนี้มาสิบ
อันนี้ด้วยนะคะ
สองคนเลย